จ๊เอ๋คุณคุณหน้ากันไหมครับ สวัสดีครับ ผมอภิวัฒน์ขึ้นสทุงเมฆครับ
และดิฉันนางสาวลลิดาแซ่หยางสมายค่ะ ในปีที่แล้วทางโรงเรียนของเราได้ทำกิจกรรม เพื่อร่วมกับโครงการลาดาโตซี อาทิเช่น
โรงเรียนของเราได้ทำการจัดประกวด หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ประกวดห้องเรียนสะอาด โรงเรียนของเราได้จัดทำกรงแยกขวดน้ำเพื่อนำขวดน้ำไปรีไซเคิล และได้ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์จากเศษใบไม้ เศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานของน้องๆชั้นประถมศึกษาครับ
และในทางชุมชนได้จัดตั้งโซลาร์เซลล์และเพิ่มถังขยะสีต่างๆขึ้นมาค่ะ
เอ แล้วในปีนี้โรงเรียนของเราได้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มมากขึ้นเหรอครับ
งั้นเราไปดูจากพี่เค้กและพี่วันกันเลยดีไหมคะ
งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
สวัสดีครับผมนายวันพัต คณานิตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองครับ
และดิฉันนางสาวรินรดา ไชยเสนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ ปีนี้พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนมาเรียลัย จะพาทุกคนไปศึกษาสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมภายในโรงเรียนของเรากันค่ะ โรงเรียนของเราได้ปฏิบัติตามพระสมณสารลาดาโตซี ซึ่งได้ทรงเขียนขึ้นโดยพระสันตะปาปาฟรังซิส โดยมีจุดมุ่งเน้นให้ทุกคนหันมารักและใส่ใจในโลกของเราค่ะ เน้นไปที่การอนุรักษ์ธรรมชาติและลดการทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ส่วน carbon footprint นะครับหมายถึงปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์นะครับซึ่งโลกของเราตอนนี้กำลังประสบปัญหาเป็นอย่างมากนะครับเราจะมาดูกันว่าโรงเรียนผมมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
เอ๊ะพี่วันคะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สังคมศึกษานะครับพี่เค้ก
รู้ไหมคะว่าปีนี้เนี่ยสังคมศึกษาเนี่ยเขาได้ทำอะไรเกี่ยวกับลาดาโตซีเพิ่มบ้าง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
พี่เนทคะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังทำดินออร์แกนิกครับ
ดินออร์แกนิกนี้ต้องใช้อะไรในการทำบ้างเหรอคะ
ใช้ใบไม้แห้งแล้วก็ปุ๋ยคอกจุลินทรีย์แล้วก็ อี เอ็ม ครับ
เราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะนำดินไปใช้ได้
ระยะเวลาเหรอครับก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่พอคะตรงนี้คือเครื่องอะไรเหรอคะ
อันนี้คือเครื่องวัดความชื้นในดินครับ
มีวิธีการใช้ยังไงบ้างเหรอคะ
ถ้าหากตัวเลขที่ขึ้นนะครับมันออกมามากครับก็คือความชื้นในดินจะยังน้อยอยู่แต่ถ้าตัวเลขที่ขึ้นมาน้อยก็คือความชื้นในดินมากครับ
แล้วเลขที่เหมาะสมกับการนำไปใช้นี่คือประมาณเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถังมหัศจรรย์นี่คุ้นๆว่าอยู่ในปีที่แล้วด้วยนะคะมีอะไรต่อยอดบ้างไหมคะ
อ่าเราได้ต่อยอดก็คือเราทำให้ถังใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นค่ะเปลี่ยนจากถังหมักมหัศจรรย์แบบดั้งเดิมมาเป็นถัง บี บี หรือถังย่อยสลายอินทรีย์นั่นเองในหนึ่งตัวจะมีทั้งหมดสองระบบนะคะจะมีระบบเป็นระบบปุ๋ยน้ำแล้วก็ระบบดินปกติเลยค่ะอ่าเวลาที่เราจะนำดินมาใช้ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบวันค่ะถึงจะนำดินมาใช้ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราจะไปดูที่เครื่องผสมดินและปุ๋ยกันนะครับ
ปีนี้นะครับผมได้ต่อยอดมาจากปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วนะครับผมได้ใช้เป็นมอเตอร์ครับ และปีนี้ผมได้คิดค้นขึ้นมาใหม่ให้ถังใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นระบบคนหมุนนะครับ จะได้ไม่เป็นการเปลืองทรัพยากรมากเกินไปนะครับ ในส่วนของส่วนผสมนะครับ ก็จะมีกากมะพร้าว มีใบไม้แห้ง มีขยะอินทรีย์ และผสมปุ๋ยลงไปหน่อยนึงนะครับ เมื่อเราผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้ว ผมก็จะส่งดินที่ผสมเข้ากันเสร็จแล้ว ไปยังถังดินออร์แกนิกครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ตัน และนี่คืออะไรครับเนี่ยพี่นนท์
อันนี้คือคอนโดสำหรับเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เราจะได้ผลผลิตเป็นทั้งฉี่ไส้เดือนเอาไปทำปุ๋ย แล้วก็เป็นปุ๋ยแบบผงครับนี่ครับแบบผง ตัวนี้เป็นปุ๋ยแบบฉี่ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่นนท์
พี่นนท์คะเมื่อกี้ได้ไปเจออะไรมาบ้างอะ
โห เมื่อกี้พี่เจอทั้งเครื่องผสมดินและปุ๋ยแล้วก็คอนโดไส้เดือนเลยนะครับ แล้วพี่เค้กไปเจออะไรมาบ้างหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้นะคะเจอทั้งการทำดินออร์แกนิก แล้วก็ทำการสลายอินทรีย์ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถนำไป adapt ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแต่อยากทำเกี่ยวกับการเกษตรค่ะงั้นเราไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานนะครับ เราจะมาดูกันว่าส่วนนี้ทำอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณครูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อครูสิริธรเกกิงามค่ะ ครูก้าวเป็นครูวิชาการงานค่ะ
ส่วนของกลุ่มสาระการงานนี้ได้มีการทำอะไรบ้างเหรอ
ก็อันนี้จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆประถมนะคะ ที่เอาขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วที่น้ำหมดแล้วเอามาประดับตกแต่งแล้วก็สามารถปลูกเป็นต้นไม้ด้วยค่ะทั้งตรงนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพรนะคะที่พี่ๆมัธยมจะช่วยกันปลูก สามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้ตามมา คิว อาร์ code อยู่ตามต้นไม้หลาย ๆ จุดนะคะ ให้น้องได้สแกนแล้วก็จะมีชื่อของสมุนไพรต่างๆ ให้น้องได้รับความรู้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุลินทรีย์กันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกแล้วก็ผักที่ปลูกโดยไฮโดรนะคะ โดยเป็นน้ำนิ่งของพี่ๆมปลายแล้วก็ทุกๆคนช่วยกันดู จุลินทรีย์ตอนนี้ก็จะอยู่ในขวด จุลินทรีย์นะคะ จะเป็นการสังเคราะห์แสงนะ เดี๋ยวมมบิ๊กของเรานะคะครูอีกท่านหนึ่งของวิชาการงานได้สอนพี่มปลายทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต เดี๋ยวเราไปดูกันได้ตรงนู้นเนาะ
และต่อไปนะครับเราจะไปคุยกับครูนุชนาถสุขสนธิผู้ดูแลโครงการลอดาโตซีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาสอบถามค่ะว่าหลังจากที่โรงเรียนเราได้เข้าร่วมโครงการลอดาโตซีปีที่สองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
หลังจากที่เราได้เข้าร่วมจากปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้ก็มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากถังปั่นเศษอาหารปกติแล้วเราใช้ไฟฟ้าตอนนี้เราใช้เป็นระบบใช้คนแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่มใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานกีฬาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการหรือกีฬาสีเราก็จะเน้นในเรื่องของใช้รีไซเคิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดการแสดงหรือแม้กระทั่งชุดเดินพาเหรดนะคะ ในบูธของวันวิชาการก็จะมีการให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของเกษตรนะคะ เกษตรอินทรีย์ การนำต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยในในในฐานของบูธของสังคมแล้วก็การงานเข้ามาร่วมด้วย และตอนนี้โรงเรียนเราก็ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ลดใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้าพี่เค้กก็เป็นประธานสภาฝ่ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับผมอยากรู้ว่าเอ่อสภานักเรียนของเราอ่ะภายในปีนี้มีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับโครงการลาดาโตซีบ้างครับ
ก็โครงการลาดาโตซีปีนี้นะคะโรงเรียนของเราเนี่ยได้ทำการแยกขยะเหมือนเดิมค่ะโดยที่เราจะมีการติดตั้งกรงแยกขวดน้ำทั้งในและนอกโรงอาหารแบบนี้ค่ะอีกทั้งเรายังมีการแยกหลอดและก็แก้วน้ำพลาสติกอีกด้วยค่ะเอ่อพี่อะตอมคะลาดาโตซีปีนี้โรงเรียนเรามีทำอะไรใหม่ๆอีกไหมคะ
สำหรับในปีนี้นะครับทางสภานักเรียนนะครับก็จะมีการเพิ่มอะไรใหม่ๆ อย่างเช่น การเปิดรับบริจาคแก้วน้ำพลาสติกแข็งครับเพื่อนำไปรีไซเคิลแล้วก็จะมีป้ายไวนิลครับแสดงวิธีแยกขยะที่ถูกต้อง และยังมีการขึ้นประกาศบนเวทีทุกๆหนึ่งสัปดาห์ครับ
แล้วพี่วันรู้ไหมคะนอกจากโรงเรียนเราจะเข้าร่วมโครงการลาดาโตซีเนี่ยชุมชนของเราก็ยังเข้าร่วมอีกด้วยนะคะ
โอ้ยจริงป่ะครับเนี่ยสงสัยต้องไปสอบถามประธานชุมชนกันแล้วนะครับ
งั้นเราไปดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับประธานชุมชนมาเลไลนะครับ
ดิฉันนางสาววินสิตาชินสร้อยประธานชุมชนมาเลไลค่ะ
หนูจะสอบถามว่าทางชุมชนมาเลไลเนี่ยได้มีนโยบายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแบบไหนบ้างคะ
ค่ะของเราก็ตอนนี้มีอ่านโยบายติดโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงานให้กับในชุมชนค่ะแล้วก็ตามซอยที่มืดเราก็ใช้โซลาร์เซลล์จากทางรัฐบาลบริจาคมาให้มั่งแล้วก็ทางงบของชุมชนช่วยกันอีกทีค่ะตอนนี้เรารณรงค์เพื่อจะประหยัดไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์แทนค่ะ
ก็เรื่องคัดแยกขยะก็มันก็จะมีขยะเปียกขยะเป็นพวกกระป๋องอะไรพวกนี้มันก็จะต้องคัดแยกอีกทีหนึ่งค่ะตอนนี้ก็ต้องดำเนินการไปเรื่อยๆตอนนี้นะคะแต่ก็ยังยังยังไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กับตัวแทนผู้ปกครองของโรงเรียนมาเลไลเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณยายกันดีกว่าค่ะ
คุณยายคิดยังไงครับหลังจากโรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการลาดาโตซีเป็นปีที่สองแล้วครับ
ก็เห็นด้วยเห็นดีด้วยค่ะเพราะว่าจะช่วยทำให้โรงเรียนสะอาดทำให้เด็กมีระเบียบวินัยในการจัดการขยะ อย่างน้อยๆก็เป็นพื้นฐานการสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กๆแล้วก็ช่วยสภาพแวดล้อมโรงเรียนดูดีสะอาดค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอแผนงานของพวกเราในวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ